เช้าวันนี้ที่วัดโพแก้วนพคุณอำเภอ เมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรี ตอนเช้าวันนี้ อากาศเย็นสบาย แต่มี ฟ้า หลัว มีลมโชยเย็นๆ นี้ตอนเช้าที่วัดโพแก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีจ้ะตอนเช้า มี เมฆครึ้มเป็นเมฆลมมาจ้ะอากาศเย็นสบาย มา 3-4 วันแล้วจ้ะ ป้ายโรงพยาบาลสนามวัดโพแก้วนพคุณจ้ะ โรงพยาบาลสนามวัดโพแก้วนพคุณเปิดอีกแล้วจ้ะเป็นรอบที่2จ้ะ ก็จะมีศาลา3หลังจ้ะที่เปิด เป็นโรงพยาบาลสนามวัดโพแก้วนพคุณ หลังด้านในสุดโน้นก็จะเป็น ศาลาที่พักสำหรับหมอ ถัดมาทางซ้ายมือตรงกลางก็จะเป็นศาลาธนาคมานุสรณ์ ตรงหน้านี้ก็จะเป็น ศาลาการประเรียนจ้ะ ศาลาทางด้านในนู้นก็เป็นศาลา หอประชุมจ้ะ พอมาทางซ้ายมือตรงนี้ก็เป็น ออฟฟิศสำหรับจอดรถจ้ะ ที่มองเห็นไฟ รถที่วิ่งอยู่โน้นก็เป็นตลาดเมืองสิงห์จ้ะ